ครับสบายดีทุกคนเนาะสบายดีเอฟซมาทุกคนเนาะมาพบมาพอกันครับเ่าจันเจ้าส่งจันเจ้าเสน,น่ห์เนาะนมี้กับมาทีบ้านเกิดบ้านเกิดเมืองนอนเนาะอ่ะกําลังว่าสีดงใส่มออพี่น้องเลยเหมือนนี้เปลี่ยนบรรยากาศมาสองสามมือเนาะแต่ว่าคิดจะกินปลาเนาะโอ้เห็นหนำํำงามีดีก็เลยว่าสีดงใส่มออแต่ว่าเดียวเพื่อตอนนี้เพื่อเอาอลมจมเพื่อหัวนะพี่น้องเลยอ่าแต่ว่าเห็นนน่ ข้าวใสเงนนอนก็สิแมนพอพอนแล้วใส่เนาะแล้ใส่เพียกแต่ว่าห้องสีใสแดวเนี่แหละพี่น้องเอ้ยสีรองใสเบิงบอได้ใสมาเป็นปีหลายปีเลยพี่น้องเอ้ยข้าไปอยู่สวรรค์มาเด้วเหมือนี้สีรองไปพาทุกคนไปใสหมออเนาะเนี่ยหมอ้อปุรดีสองหัวเขี่ยมผอมเนะาะใสตอนนี้แลคะ่ะมือตอนเศร้าเอาก็จะลงไปยามเนาะมือตอนเศาเศร้าแต่ว,ว่าหาทางลงอยู่จ้าสีรองทางไดพี่น้องเอ้ย พี่น้องเลยลงทางนี้แหละโอ้ยผิดพลาดเลยครับพี่น้องเลยปาตีนมาเหยียบน้ำนี่จวบเลยเนะพี่น้องเลย mãn ăn wa, ba, hé, ô hử lồm lùm khắc thế đi, <laughs> mít để đấy nó mà ăn nó, ja khuyến nâng ba, à lùm ก็โดดหมดแล้วบ่ม,มีไฟมาเบิงเหือพี่เนอะนอันนี้เพิ่นกะตึกเบ็ดซิวๆอยู่ข้างเบิ่งมืนเนาะเดี๋ยวขนห้าเบ็ดมืนคือจะกินปลาพี่เนอะคือบลาไอช่างหมูมีเพื่อเขาเนาะลำที่สองโอ้ยตายตายตาย จบหมดแล้วพี่น้องเลยเปนตึกเปียกน้นาจะไร้ได้อยู่พี่น้องเลยปากขึ้นไร้อะไรเนาะไปพี่น้องลงสาเสือ แกมาผิดพี่พน้องเอ้ย เาะอเฮือพี่น้องเลยสาเหือกไซื้อใส่เวลาไปซิบนาทีเฮือมันจมพึ่งหลเนาะบม่ค่อยจะได้ลงมาคนยงนเอนกับลงมาบึงไปเหอะพี่น้องเลยอันนี้เหือไพี่น้องนี่อันนี้เหือกพ่อน่อะ ขี่ยังไงก็ไพี่น้องเลยอันนี้คือสภาพเพื่อของ,องเดี๋ยวจะ,จ,ะจะพาทุกคนไปบึงบาจนเจ้าใส่มองนะอันนี้คืออยากป่า ไปเลยพี่น้องเลยตัวนี้เป็นมองสามหุนนะพี่น้องเนาะเป็นมองสามหุนขอไพ่เออของสัน,วววน,นาากว่าโบ่อกว่าจะมีคนไทยหาเนาะมาไายคนเดียวม่องสามหุน ยังไงเต็งอ,อ,อยาวะเฮ้ย <c oughs> อันนี้เนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศนั่นคือแดงมองที่เขาใส่เนาะใส่มากเลยคุณมันจีคโครงนิดนึงเขาก็ได้ถิ่มซ้ำเนาะนี่พ่อพอน <c oughs> โอ้มองเลยเดียวพ่อพอนเยียมองเลยเดียวจไปไปไยเจ๊ขึ้นไปใบเซิร์ฟแหละ ว่ามือก่อนเนาะเห็นี่เมร์แล้ววาพ่อพ่อเนาะฝูด้ดยผ้าเหือไปฟระมานเนาะไรๆก็ได้ว่าเ <c oughs> ได้ว่าโอ้ขึ้นอ,อยากปลาพี่น้องเลยอันนี้คือกันเจือนแต่เป็นพวมตกดินแนวลา,ามันเปลี่ยนพี่น้องโมกาใส่โมกาใส่ดึกปันได้โมกาใส่ดึกปันไดเดี๋ยวะใส่เบิง้ง <c oughs> อันนี้เชือเอาโกดมะเกา มือเร้าเข้ากับมายามพี่น้องเอ้ยบ่อยากหรอถ้ากินถ้าอยากแบบนี้เนะาะเขาใส่อยู่ประมาณแคนหนึ่งพี่น้องเขาหย่อนลงแคนหนึ่งแคนหนึ่งเดี๋ยวสิย่อนลงหญิงเนาะหย่อนลงประมาณเมตรหนึ่งปงมองนี่มันรุ็นมองลอยตาเนาะมันสูงอยู่แล้วประมาณสองเมตรเลยลอยตาเนี่ยเนาะ มองปิวพี่น้องเลยฝั่งนั้นก็จะเป็นวัดหลวงและพี่น้องบรรยากาศยามแรงๆมันยากาศ,ากกาศที่สุดยอดพี่น้องเลยอากาศเย็นดีบานเข้าฮปลาตะกีเขาอยู่นี่กัค่อนข้างว่าฮาปลาทุกมือพี่น้องเลยอันนี้คือมองเข้าป้อมมองเฮาย้อนบาเลือกพี่น้องย้อนประมาณแขนหนึ่งแขนหนึ่งแต่ว่ามองมันเดือดตัวเดวเนาะหนาจะจำดินอยู่ ตะกีนี่ลงทุกมือ้อพี่น้องเขาเยี่ยมนี่ลงใส่ทุกมือ้อกินทุกมือ้อพอได้กินพี่น้องเลยปลาปีงตาหน่อยมวใหญ่หรอกผู้ที่ปีงแต่หมกทัวแย่เสาเนาะแต่ว่านี่คือมาบานประมาณสามมือ้อมาแต่ว่าเนี่ล็เลยลองเบิงว่าเห็นข้าเจา้าเห็นข้าเจ้าไหลไหลอยู่จริงๆมันมีรอมันมียังแต่ว่าขอบร,รอิหารโงมากเนาะเวลามันหน่อยพี่น้องเลยไมลามันหน่อยเฮา ก็ได้บุคอยจะไหนมีเวลาใส่บันไดเสาวขวาวอะไรเนาะพี่นอนะอ้องเนาะกระชีคอลาพี่น้องแต่สมิ่งเนาะปิดคลิปมิได้มามือนบาเบิ้ลคลิปมาอีกตอนยามเนาะว่าสิได้ป่าร้ายสำหรับแต่ว่าตอนนี้กับตัวน,นี้เด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบายพี่น้องเอ้ ก็ามาสิขึ้นเนาะยามลบไปลบมาถือีืตัวหนึ่งก็ามาสิขึ้นยามลบไปลบมาเนาะยามเศร้ามองเนาะว่าย่างม,มองมันก่อกระดยามยือนถือตัวหนึ่งพี่น้องเลยขนาดมือที่ซําไรเนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมเนาะพี่น้องถ้าติดตามคลิปต่อไปอ้อยมันมนัมนมนัมนมนันพี่น้อง